สุขทุกข์แท้จริงเป็นเพียงสภาวะของความไม่ต้องทน นะสุขทุกข์แท้จริงแล้วเป็นเพียงสภาวะ อ๋อเนี่ยยังไม่ไม่ไม่ไปต่อตรงนี้ อ่าถ้าไม่ยอมรับฟังทำใจในใจไม่เป็น ความเห็นก็จะไม่ถูกตรงไม่สามารถจัดการกับกำหนดหมาย ที่เป็นตัวต้นเหตุแห่งทุกข์ อ่าจริงๆเลย จะกำหนดต้นไม้ตัวต้นเหตุแห่งทุกข์ไม่ได้ นะทั้งยังปรุงให้เกิดเป็นความชัง เมื่อไม่ได้แล้วมัน มันก็มันก็จะไม่มีความรู้จะไม่มีการรู้ว่าจะควรจะเป็นยังไง ก็จะเกิดผลในความชังความผลักความอวดดีความยกตน ผู้ถือกระบี่จึงหน้ามืด ตามัวก็เกิดเป็นกระบี่ไร้ตา เนี่ยก็จริงนะเหตุผลชัดเจนนะ ในกฎหมายก็พูดเอ็งแรงมาข้าก็แรงไป นี่มันก็จะเกิดอย่างนี้ และสันติสุขจะเกิดขึ้นได้อย่างไรเล่าจ้า เล่าจ้านี่เป็นของอาตมานะไม่ได้ที่นี่ก็ไม่ได้เขียนมา นะใช่ไหม สุขทุกข์แท้จริงแล้วเป็นเพียงสภาวะของ ความไม่ต้องทน ก็มีพระ อรรถกถาจารย์หลายท่านก็ว่าไปทุกข์คือสภาวะไม่ต้องทน เออไม่ใช่พ้นทุกข์คือภาวะไม่ต้องทนภาวะที่เป็นทุกข์ก็คือภาวะต้องทน นะ สุขทุกข์แท้จริงแล้วเป็นเพียงสภาวะของความไม่ต้องทนกับความทนได้ยาก ภาวะไม่ต้องทน กับทนได้ยากแต่คนไปหลงยึดเอาเป็นสวรรค์นรก เป็นความไม่ต้องทน กับทนได้ยากก็จะดิ้นอยู่ ถ้าไม่ต้องทนแล้วก็อ้าวหลุดมาเพราะฉะนั้นมันก็สุขกับทุกข์ก็มันก็ไปสุขไม่ต้องทนก็สุขทนได้ยากก็ทุกข์ไป แต่คนหลงยึดเอาเป็นสวรรค์นรก จึงทำให้เกิดโสมนัสโทมนัสขึ้นในจิต แล้วปรุงแต่งเป็นทุจริตสามจึงเป็นพิษเป็นภัยไปทำร้ายทำลายผู้อื่น พอเกิดพิษเกิดภัยก็มันก็เป็นผลเสีย พอท่านถอดรหัสสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนให้เข้าใจง่าย มีแนวทางปฏิบัติชัดเจน โดยโฟกัสที่สุขทุกข์ ให้เรียนรู้แยกแยะเทวะเทวะคือสองสุขทุกข์ ทำลายสวรรค์นรกได้ โสมนัสโทมนัสก็ไม่เกิด จึงมีโลกวิทู รู้เห็นโลกตามความเป็นจริง รู้ทุกระดับเอออันนี้มันปรุงแต่งกันอยู่หยาบอย่างนี้กลางอย่างนี้ละเอียดอย่างนี้อยู่แล้วก็รู้ความเป็นจริงของเขา ซึ่งก็ไม่ต้องไปถล่มทลายเขาหรอกไม่ต้องไปข่มเขาหรอกเขาเป็นยังไงก็เป็นแต่เพียงเออเราก็ช่วยจะช่วยเขาได้ช่วยช่วยไม่ได้แล้วก็วางปล่อยไปตามวิบาก เพราะว่าเราก็ ช่วยคนได้เท่าที่เราเองสามารถใครจะไปทำได้เกิน สิ่งที่เรา สามารถจะทำได้ นะ มันก็เกินไปมันไม่มนุษย์ก็เท่าที่เราทำได้ เห็นโลกตามความเป็นจริงเป็นโลกุตระอยู่เหนือโลกเพราะหมดสุขสวรรค์สิ้นทุกข์นรก หมดความเห็นแก่ตัวมีแต่เห็นแก่ผู้อื่น สงเคราะห์คน อนุเคราะห์โลก เป็นโลกานุกัมปายะ อ่าอ้าวจริงนะชัดเจนดีละเอียดมาก เมื่อรู้ตื่นเบิกบาน นะเมื่อรู้ตื่นเบิกบานเป็นพุทธะกันมากๆสันติสุขจะเกิดขึ้นต่อมวลมนุษยชาติอย่างแน่นอน นะ แค่สามคำที่ท่านบัญญัติคำว่าพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้คือมันเห็นสัมผัสอยู่ในรู้รู้จริงๆและก็เป็นผู้ที่ไม่หลับรี ไม่หลับรีเป็นผู้ที่ ฝึกความตื่นชาคริยานุโยคะจนเป็นพุทธะเป็นผู้ตื่น เป็นผู้ตื่นเต็มมีสติเต็มมีความรู้เต็มสติสัมปชัญญะปัญญารู้เต็มรู้ทุกอย่าง จึงไม่มีพลังงานที่ ลดหย่อน ในตัวสดชื่น ของจิตเราเต็ม ก็เบิกบานเบิกบาน นะเป็นพุทธะเบิกบาน นะสุขสำราญเบิกบานใจแม่ ชาวโศกเราเนี่ยอาตมา พวกเราก็เออไม่รู้บางคนก็ไปแอบที่จะมันไม่บานมันเหี่ยวเหี่ยวบ้างยังไงก็แล้วแต่นะใครตัวใครตัวมัน แต่ถ้าผู้ที่ทุกเวลาเจอกับอะไรอะไรก็เราก็เบิกบานก็รู้ว่าเออนี่มันหนักเนาะ แต่ก็เบิกบานก็ได้แต่จริงๆแล้วก็ มันก็รู้หนักเป็นหนักแต่มันไม่มีทุกข์ในจิต มันไม่มีลำบากรำคาญอะไรเลยสบายทำได้เท่าไหร่ก็ได้ นะก็ว่าไป นะ ลองใช้ใจที่ชอบตำหนิผู้อื่น นะชอบใช้ใจ ที่ชอบตำหนิผู้อื่นมาพิจารณาตนเองดู แล้วลองใช้ใจที่ชอบอลุ่มอล่วยตัวเอง มาให้อภัยผู้อื่นบ้าง สองประโยคนี้ หนึ่งลองใช้ใจที่ชอบตำหนิผู้อื่นน่ะ เอามาพิจารณาตนเองดู แล้วก็ลองใช้ใจที่ชอบอลุ่มอล่วยตนเอง สุเอียตัวเอง มาให้อภัยผู้อื่นบ้าง ก็น่าจะดีนะ อ่านี่ก็เป็นคำแนะนำที่ดีมาก นะผู้ใดที่สามารถทำได้ตามที่ว่านี้ ได้ผลแน่นอนนะอ้าว ภาษาสื่อสภาวะ สื่อ องค์ประกอบต่างๆให้เราได้ฟังเข้าใจแล้วก็ไปปฏิบัตินะก็ดีนะ